สิ่งมีชีวิตจากต่างดาวนี้กำลังถูกมนุษย์จับกุมไว้ และถูกส่งตัวไปยังฐานทัพลับ โดยถูกปิดผนึกในกล่องเหล็กขนาดใหญ่ มนุษย์ตั้งใจที่จะศึกษามัน เพื่อค้นหาเทคโนโลยีจากต่างดาว โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ได้เหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไป ในห้องทดลอง นักวิทยาศาสตร์ใช้สว่านเจาะเพื่อเปิดโครงสร้างของมัน แต่เมื่อมองผ่านกล้องขยาย พวกเขาพบว่ามีนาโนไมต์จำนวนมากกำลังกัดกินปลายสว่านอยู่ นาโนไมต์เหล่านี้สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว และในไม่ช้า สว่านทั้งอันก็ถูกกัดกินจนไม่เหลือ นักวิทยาศาสตร์ตกใจอย่างมาก เขารีบวิ่งออกจากห้องทดลอง แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ภายนอกหยุดไว้ เพราะพวกเขาเห็นว่านาโนไมต์เริ่มกัดกินชุดของเขาแล้ว หากปล่อยออกมาอาจแพร่กระจายและทำลายล้างโลก แม้เขาจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่เจ้าหน้าที่สั่งปิดห้องทดลองทันที และแล้วร่างของนักวิทยาศาสตร์ก็ถูกกัดกินจนหมด ในขณะเดียวกัน สายเคเบิลเหล็กที่ยึดสิ่งมีชีวิตต่างดาวไว้ก็เริ่มละลายอย่างรวดเร็ว